ขอไฟแช็กหน่อย
ติดแล้วนะ ติดแล้ว อันนั้นคือวิธีอะไรครับ
เปิดไฟครับ นำทาง
เปิดไฟนำทาง
พญานาคต้องเปิดด้วยไฟครับ
เปิดไฟนำทาง เหมือนล่องเหมือนไหลเรือไฟนะ
ด้านในก็จะมีแอลกอฮอล์เนาะ
ติดจุดไฟแล้วด้วย
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ก็อาจารย์เจก็จุดไฟนะแล้วก็ปล่อยลอยไป
ที่ว่าจะ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ได้ไหมอาจารย์ว่าจะลอยไปติดตรงที่น้องอยู่
บาทครับผมรอท่านใส่บาตรพระพุทธเจ้าอยู่
โอ้ ไหม้แล้วครับไหม้แล้วถ้วยเริ่มไหม้แล้ว ตรงนี้จะบ่งบอกไม่ได้แต่ว่าบาทนะครับที่ บาทอันนี้นะครับจุดสำคัญนะครับที่เราจะได้รู้ว่า ร่างของน้องอาชิอยู่จุดไหนเนาะ สำคัญคือบาท คือบาท
หลังจากลอย แอลกอฮอล์ไปเมื่อกี้เนาะพอสังเกตเห็นด้านนี้มีลมพัดเยอะมากนะทุกท่าน ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่ายังไงนะนี่ฮะลมพัดแรงเลย สังเกตดูใบกล้วยครับ ลมพัดมาอย่างแรงเลยนะตอนนี้ มีอะไรลอยมา เดี๋ยวมีอะไรลอยมา
เสียงอะไร
น้ำตีท้องเรือครับ
ตั้งนานไม่ได้ยินนะ
ลมเพิ่งมาไงอาจารย์
อย่า แต่นะให้ท่านรับเครื่องก่อน ดูก่อน
สักครู่เนาะ
สักครู่ฆ่างูเคยฆ่าแม่งูเคยเอาไข่งูออกมา ไป ลมก็แรงนะรับอยู่ นั่นทีมค้นหาไหมนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ กำนันแมน
โอ้ยเขาชื่อทีมอะไรนะ
มังกร
พ่อทีมมังกรเขาหายอยู่เด้อ
มังกรชลบุรีครับ
ไปโดนจิตโดนใจเขาทางนู้น ทางนี้เอาขึ้นมาได้หรอกไปเอาทางนู้น มาทางนี้ก็ช็อกแล้ว นอนกิ้งเคลักเคลักแล้วตาเลือก
ผมคนหนึ่งได้ติดตาอยู่เด้
โอ้บัดได้เลยเด้
เนาะ ติดตาหลายเป็นอาทิตย์เลยอะ
ในช่วงที่อาจารย์เจทำพิธีแฟนผมก็ทักมาบอกว่า เขาวอมาบอกตรงจุดนั้น เขาใช้เครื่องสแกนใต้น้ำเจอภาพน่าสงสัยแล้ว
ว่า
กำลังหาทาง โดนได้
ขอให้ได้เนี่ยตอนนี้เขายังต่อรองอยู่สองเรื่อง ผมไม่รู้เขาต่อรองอะไร
วอมาหลังจากที่อาจารย์เจทำ
นี่ใช่ไหมกำลังไป
ใช่
นี่นะตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่กำลัง น่าจะมุ่งหน้าไปยังจุด ตรงนู้นฮะที่เราลงมาเมื่อเช้าเนาะ เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามี พบวัตถุสงสัยนะฮะ นี่เจ้าหน้าที่ก็นำเรือไปแล้ว
เอาขึ้นเลยเด้อ
ถ้าเจอนี่ขนลุกเลยนะเพราะว่าอาจารย์เจทำพิธีเสร็จแล้ว ว่าก็มีการ วอเรียกนะครับ
ท่านบอก10 วัน ต้องมาบวชอยู่กับท่านเลย10 วันที่แก่งอาหงผมว่าได้เดี๋ยวผมมาโกนหัวบวชให้เลยแต่ขอบวชเณรนะไม่บวชพระ
ล่าสุดนะครับตอนที่อาจารย์เจได้ทำพิธีเสร็จปุ๊บก็มีการ วิทยุบอกหน่วยกู้ภัยนะครับ ว่าเจอที่สิ่งที่สงสัยต้องสงสัยอยู่ใต้โพรงไม้
เครื่องสแกนใต้น้ำ
เครื่องสแกนใต้น้ำโดน
อยู่หมองใดก่อน
อยู่ตรงไหน กำลังโทรหาอยู่
อยู่หมองใดก่อนที่ว่ามองงานต้นใต้ต้นไม้หมองใดก่อน
เดี๋ยวอาจารย์เจจะทำพิธีลอยบาตรแล้วฮะ หลังจากที่มี การให้ข้อมูลว่า พบวัตถุต้องสงสัยนะอยู่ในโพรง ตรงจุดที่อาจารย์เจ บอกนะที่เราลงเรือกันเมื่อเช้า
ก็
เดี๋ยวจะลอยบาตรเสี่
เป็น จุดใกล้ๆ
ยงทายนะ
เสียงร้อง
เป็นจุดใกล้กับที่มีเสียงร้องเมื่อคืนนะฮะ
กันเนาะ บอกว่า ได้ยินเสียงร้อง เหมือนเด็กนี่แหละ อยู่ในที่
เกิดขึ้นนะครับ
ต้องบอกว่าแดดกลางแม่น้ำโขงนี้ร้อนมากนะครับทุกท่าน ฝากเป็นกำลังใจ ให้อาจารย์เจแล้วก็พวกเราด้วยนะฮะ อาจารย์เจเมื่อกี้ก็นั่งทำพิธีกลางแดดเลยนะทุกท่านไม่เอาร่มไม่เอาอะไรนะ
ท่านไม่ให้เลยต้องยกของให้ท่านหมดเลย
ท่านไม่ให้เอากลับ
ไม่ให้เลยไม่ให้ใครเลยสักคนเงิน ไม่ได้ขอโชคให้ไว้ให้ใครนะเมื่อกี้เนี้ย
ไอ้แก จะออกปากกันนะ
โอเคครับทุกท่านก็หวังว่าจะเป็นภาพ
จุดที่เจออยู่นู้นครับล่องเรือมัน
เดี๋ยวพระไตรครับเราจะเก็บพระไตรไปถวายวัดกับพระสององค์
สิ่งมหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์
ท่านแตะพระไตรเรียบร้อยแล้ว
คลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ หลังจากอาจารย์เจทำพิธีได้ไม่นานเนาะก็ มีการวอประสานว่า พบวัตถุต้องสงสัยนะหลังจากที่เครื่อง เจ้าหน้าที่เอาเครื่องลงไปสแกนได้ไม่นานนะครับ
เดี๋ยวทุกคนช่วยกันเอาอันนี้ขยับเข้าไปไว้ใต้ต้นไม้เนาะ
เดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อนนะทุกท่านเดี๋ยวจะไป ลอยบาตรนะเสียงทายอีกจุดหนึ่ง
เอากลับเอาซ้ำนี่ละเดี๋ยวเอาพระไตร
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ทุกอย่างนะครับต้องเอาไว้
สองผืน